สบายดี พบกับทีมงานต้นรถไถซิ่งเนาะ สปป ลาวเนาะ เช่นเก่าเช่นเคยเนาะ มื้อนี้ได้มารับใช้พี่น้องทางผาหลวงเด้อ เฮ็ดทางเฮ็ดทางพี่น้อง เฮ็ดหนทางแบบอยู่ป้อมภูเลยเด้นี่ คือเก่าเนาะ เก้าแปดแปดแปดมานำกัน บ่ธรรมดา ทำทุกอย่างเนาะ เดี๋ยวสิให้เบิ่งความชัน ตีนภูเยย เก้าแปดเฮ็ดอยู่พู้นเก้าแปดเนาะ เดี๋ยวสิให้เบิ่งความชัน ชันขนาดได้นี่ได้พี่น้องพู้นนะ หนทางในสวนยางพาราเนาะ ชันถือว่าชันบ่ธรรมดา ไปเบิ่งเก้าแปด ภูผาป่าดง โอ้ โหดแท้เก้าแปดเนี่ย เป็นทีมงานสายดีดเนาะ เฮ็ดได้ทุกอย่าง <laughs> โหดจัด มันคือสิโหดเกินแท้ ทีมงานเนี่ย เบิ่งความชันพี่น้อง รถ รถอยู่เทิงฟ้าพู้นนะ รถงอยอยู่เทิงฟ้าเลย ว้าว สภาพ แปดแปดเนาะ ไป เดี๋ยวพาไปขึ้นเบิ่งเก้าแปดก่อน <laughs> โหดร้าย ทีมงานสายดีดเนาะ ถ้าโซเฟอร์บ่ดีดนี่เฮ็ดบ่ได้เนาะ อะเด้อ ทีมงานสายดีด จะปลอมโพแท้ๆเนาะ โอเค ทุกคนไว้เจอกันคลิปหน้าเด้อ ไปสนใจติดต่องานเข้ามาได้นะ เก้าเก้าสามสามหกสามสี่สามเด้อ เดี๋ยวทีมงานสายดีดเราไปเฮ็ดให้เนาะ บ่มีคำว่าย้านเนาะ เหี่ยวเลิกไปได้ก็บ่ย้านเนาะ